ในวันที่สุดแสนจะธรรมดาของนักล่าใน New World วันหนึ่ง จู่ๆท้องฟ้าก็ดำมืด และมาพร้อมกับอุกกาบาตลูกยักษ์ ที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า และทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันชนใส่ ท่ามกลางความกัมปนาทของ Elder Recess ที่ลุกเป็นไฟ กลับปรากฏร่างของอสูรยักษ์ที่ยืนสูงตระหง่าน ด้วยพละกำลังที่มหาศาล และพลังเวทที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายอันใหญ่โต ก็ทำให้ทุกดินแดนที่มันย่างกรายเข้าไปนั้น ต้องล่มสลายและลุกเป็นไฟ อสูรร้ายแห่งบรรพกาล Behemoth ได้มาถึงแล้วครับ เอาละครับ ก็สวัสดีเหล่า hunter และไรเดอร์ของช่อง DemuttiO กันอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster Story กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงสัตว์ร้ายจากโลก Final Fantasy ที่ได้มาปรากฏตัวในเกม Monster Hunter กันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเหมือนเป็นการเล่าเหตุการณ์และย้อนความทรงจำแห่งความทรมานในช่วงนั้นของ Hunter ซะมากกว่านะครับ เพราะจากข้อมูลที่หามาได้ Behemoth นั้นมีข้อมูลที่ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub และกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ DemuttiO ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โดยอย่างที่ทราบกันนะครับ Behemoth นั้นเป็นหนึ่งใน monster หรือสัตว์อสูรที่มีความเป็น iconic ของเกม Final Fantasy ที่ปรากฏครั้งแรกในภาคที่ 2 เป็นต้นมานะครับ ซึ่ง Behemoth ก็ปรากฏในหลากหลายภาคของ Final ทำให้ตัวของมันนั้นก็ค่อยๆมีความสามารถที่เพิ่มขึ้น และแปรเปลี่ยนไปตามภาคต่างๆ โดยเช่นเดียวกับฉายาของแกมมอสคำว่า Behemoth นั้นมีความหมายและเอาไว้เรียกสัตว์อสูรขนาดยักษ์หรือมหึมานั่นเองนะครับ ถึงแม้การ collab นี้จะ collab มานานกว่า 3 ปีแล้ว ตั้งแต่ภาค World แต่ในปี 2018 ก็ต้องยอมรับว่า Behemoth นั้นเป็น monster หรือ boss fight ที่สร้างความตื่นตะลึงเป็นอย่างมาก ด้วยการนำระบบจาก Final ที่จะต้องแบ่งหน้าที่ในการ tank ทำ damage และ heal เพื่อนร่วมทีม เพื่อเอาชนะสัตว์อสูรแห่งพาลาเคียตนนี้นะครับ ซึ่งในตอนนั้นนักล่ามากมายต่างเป็นเครื่องเซ่นสังเวยให้แก่อสูรกระหายเลือด Behemoth อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ด้วยพละกำลังมหาศาล บวกกับพลังเวทที่เอ่อล้นออกมาจากร่างกาย ทำให้ Behemoth นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ Monster Hunter ได้ในพริบตา และด้วยเวทมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียก ลม ไฟ และสายฟ้า ก็สามารถสร้างความปวดหัวให้แก่ศัตรูของมันได้เป็นอย่างดีครับ และที่เด็ดที่สุดของตัว Behemoth นั่นก็คือความสามารถในการร่ายเวทมนต์ที่ร้ายกาจที่สุดอย่าง Ecliptic Meteor นะครับ ซึ่งเป็นการเรียกอุกกาบาตขนาดยักษ์ลงมาทำลายล้าง และเผาไหม้ทุกอย่างให้เหลือแต่เถ้าธุลี ความรุนแรงของ Ecliptic นั้น รุนแรงขนาดที่ว่าไม่สามารถตั้งรับหรือป้องกันตรงๆได้ อาณาเขตของความรุนแรงของมันนั้น ไกลเกินกว่าที่จะคาดการได้นะครับ ทันทีที่มันกระแทกกับพื้น แรงสั่นสะเทือนปริมาณมหาศาล ก็เพียงพอที่จะส่งให้ hunter ที่หลบภัยอยู่ในแคมป์นั้น นอนแมวกลับเอสเทราไปได้ง่ายๆเลยทีเดียว ซึ่งทางรอดจาก Ecliptic Meteor ไปได้ก็คือ การหลบหลังอุกกาบาตที่ Behemoth เรียกลงมาก่อนหน้านี้ หรือการใช้ท่า emote ของ Final Fantasy อย่างท่า jump ของ Dragoon ในการหลบการทำลายล้างของ Ecliptic Meteor นั่นเองครับ ซึ่งในตอนนั้น การมาของอสูรในตำนานจากโลกของ Final Fantasy ก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สั่นสะเทือน New World กันเลยทีเดียวนะครับ นักล่ามากมายต่างได้ลิ้มรสความกระหายเลือดของอสูรคลั่ง Behemoth แต่ความเลวร้ายมันมีมากกว่านั้น เมื่อแคปคอมได้ประกาศถึงการมาของ Extreme Behemoth ที่โหดเหี้ยมอำมหิตกว่าตัวปกติแบบเทียบไม่ติด ด้วยการเรียกอุกกาบาตที่สามารถลดค่าป้องกันอย่างหนัก ร่ายเวทใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง และเรียก Ecliptic Meteor ลงมารัวๆ ก็สามารถสร้างความหัวร้อนและหายนะให้แก่ hunter ที่ต่อสู้กับ Behemoth ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ นักล่ามากมายในตอนนั้น ต่างบาดเจ็บและพ่ายแพ้ให้แก่กำแพงที่สูงตระหง่านนี้ แต่ด้วยของรางวัลที่คุ้มค่าอย่างชุดและอาวุธของ Drachen ที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธและชุดที่แข็งแกร่งและสวยที่สุดในภาค World ก็ทำให้นักล่ามากมาย ต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะสังหาร Behemoth จนต่างคนก็สามารถที่จะหามาครอบครองกันได้ในที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาพูดคุยถึงฝั่งมนุษย์กันบ้างนะครับ หรือก็คือฝั่งของ Dragoon นั่นเอง Dragoon หรือชุด Drachen ที่เป็นของรางวัลจาก Behemoth นั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นหนึ่งในคลาสสุดแข็งแกร่ง และเป็น iconic ของเกม Final Fantasy ด้วยการใส่ชุดเกราะมังกร และถือหอกคู่ใจที่มาพร้อมกับความสามารถที่รอบด้าน ทั้งการบุกและการป้องกัน ก็ทำให้ Dragoon นั้นมีความน่ากลัวและยากที่จะต่อกรนะครับ โดยในหลากหลายเกมของค่าย Square Enix ก็มักจะนำ Dragoon มาให้เหล่าเกมเมอร์ได้เห็นและเล่นกันอยู่บ่อยๆ และถ้าจะไม่ให้พูดถึงท่า signature ที่โดดเด่นที่สุดของ Dragoon ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ อย่างท่าจัมป์นั่นเองนะครับ โดยนักรบมังกรอย่าง Dragoon นั้น จะมี skill เฉพาะตัวอย่างความสามารถในการกระโดดสูงลิฟต์ขึ้นไปบนฟ้า เพื่อหลบหลีกการโจมตีทุกรูปแบบ จากนั้นก็พุ่งกลับลงมาด้วยความเร็วสูง โจมตีใส่ศัตรูอย่างรุนแรง และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งด้วยความสามารถในการกระโดดหลบทุกการโจมตีทำให้การที่เราสามารถหลบหลีก Ecliptic Meteor ของ Behemoth ใน Monster Hunter World ได้ ก็เป็นการโยงมาถึงจุดเด่นของคลาสอย่าง Dragoon นั่นเองนะครับ ซึ่งด้วยสาเหตุทั้งหมดนี้ จึงทำให้คลาสอย่าง Dragoon ของ Final Fantasy ถึงเป็นหนึ่งในตำนาน และเป็นที่น่าจดจำของเหล่าแฟนเกมนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP สั้นๆของ Behemoth โดยส่วนตัวผมบอกได้เลยว่า นี่เป็นหนึ่งใน collaboration ของมอนฮันกับเกมอื่นที่ถือได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้เล่นมาเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รำลึกถึงความรู้สึก และความทรงจำเกี่ยวกับ Behemoth ไม่มากก็น้อยนะครับผม หากข้อมูลในส่วนใดของ Behemoth และ Dragoon นั้นผิดพลาดไป ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถแก้ไขได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ และผมก็ขออภัยมาณล่วงหน้าเลยด้วย ไว้พบกันใหม่ใน Monster Story ตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร สวัสดีครับ